ครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังพาท่านพาท่านผู้ชมมา ขอโชคขอลาภจาก รอยพระพุทธบาทครับ รอยพระพุทธบาทที่ อยู่ที่ภายในวัด เขาพนมดงรักนี่ครับ
แค่สาม
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ
ข้างขวา
อันนี้อันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับท่านผู้ชม นี่ครับที่ว่าน้ำไหลลงมาจากภูเขาแล้วครับ แล้วก็ ข้างล่างนี่เป็นบ่อน้ำลึกลงไปคุณครับ นี่ครับมีน้ำไหลตลอดเวลาครับ อันนี้คือรอยเท้าครับ รอยเท้าพระพุทธเจ้าครับรอยพระพุทธบาทครับนี่ครับ
เท้าข้างขวา
ครับ เดี๋ยวผมผมผมถ่ายรอยเท้าให้เบิ่งด้วยครับ เพื่อท่านผู้ชมจะเห็น ตัวเลขดีๆครับ
ช่าง
นี่นี่นะ ผมเห็นตัวเลขว่านี่ นี่เลขอะไร เลขเลข เลขแปดกับเลขเก้า นี่นี่ เลขแปดกับเลขเก้าเนี่ย
นี่ไป นี่ป่ะ
เออแปด
อ๋อแปดเก้า
อืม
แปดเก้าป่ะ นี่คือเด็กหานี่มันดังนี่
นั่นบ่
แปดหา <laughs> นี่นี่นี่หาอันนี้แปด
อันนี้เป็นเลขแปดกับเลขเก้านะ
อันนี้แปดเก้า
อืม
หรือหาสองว่ะ
ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขตัวใดครับพิจารณาเบิ่งครับเห็นมาบอกนำได้ครับ แต่ละคนก็เห็นบ่คือกันนะครับอันนี้อยู่ตรง รอยเท้าของพระพุทธเจ้าด้วยครับ รอยพระ
พระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาทนะครับ ครับ จะลองพิจารณาเบิ่งกันครับท่านผู้ชม
หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สอง
แปดอยู่อยู่
เหรียญเหรียญนั่นก็เหรียญสิบบ่เหรียญสิบกับเหรียญ
เหรียญสิบ
เหรียญสองบาทสองเหรียญเนาะ
แต่เนี่ยใกล้ๆคือคือหนาคนว่ะ
เออเหมือนหน้าคนเลย อุ๊ย นี่
เออเหมือนหนาพระ
เป็นเหมือนคนเหมือน
เหมือน
ราชวงศ์สมัยโบราณเนาะ
เออเหมือนหนาทองเนาะ
นี่เห็นไหม ตรงนี้เป็นสันจมูกตรงนี้เป็นตา
เออ
เนี่ย
คือแห้งเนาะ
คือรูปคน
เหมือนรูปเหมือนรูปหน้าคนสมัย
คือหนาคนเลย เห็นบ่
เรียกไม่ อืม สวยไหม
ท่านผู้ชม
มีเหรียญหนึ่ง
คือรูปคนเนาะ นี่
เหรียญสิบกับเหรียญสองบาทรวมรวมกันเป็นสิบสี่บาทบ่
แม่น
เป็นสิบสี่
สิบสี่บาทครับเหรียญว่างอยู่นี่ครับสิบสี่บาท
อีกเหรียญหนึ่ง
อันนั้นอีกเหรียญหนึ่ง
อันนี้อยู่ตั้งหากเหรียญสิบ
นี่บนก้อนหินแล้วมีอะไร
นี่เหรียญสิบ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์บ่เหลือสิบเพื่อน
เหลือสิบหนึ่งศูนย์
แต่มีเลขเก่านะแม่กบ เข้าใจเบิ่ง
ให้
นี่นี่ นี่เลขคือเลขเก่าอ่ะ
อืม
เห็นบ่
เพื่อนอาจจะได้โชค
อืมเลขเก่าเอ้ย ขึ้นมาสองตัวแล้วไหม
ให้
นี่เลขเก่ากับเลขหยัง ท่านผู้ชมเลขเก้ากับเลขหยังน่ะเลขหนึ่งบ่
ถามทางผู้ชมมือได้
เออลองลองเบิ่งอันนี้เลขเก้าขาวๆนี่เลขหยังเลขหนึ่งบ่ครับ ท่านผู้ชม
ถามเพิ่นเพิ่นกับเพิ่นกับมาตอบเรา
ครับ
หมอนค่ะ
รอยพุทธบาทอยู่ตรงกลางหินใหญ่เลยเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม อยู่ตรงกลางก้อนหินใหญ่เลยครับ แล้วก็หลวงปู่เพิ่นก็เฮ็ดสะเฮ็ดไอ้ เฮ็ดหลังคามุงกันกันไว้ครับ เอาอิฐมาอ้อมไว้ครับ กบ อันพุ่นคือตัวเลขแท้พุ่น ข้างในพุ่น เห็นบ่ ที่ว่าปวกน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งมุมบอกกัน นี่ท่านผู้ชม นี่นี่นี่เลขหยังนี่
ห้าเก้าเก้าเก้าครับ
ท่านผู้ชม สองหาครับท่านผู้ชมนี่ ชัดแจ๋วเลยครับ
สองหาไม่ใช่
นี่นี่นี่ลองมาเบิ่ง ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขใดครับดิ แม่นบ่เลขหยังเนี่ย นี่
ถ้าบ่สองหากับเจ็ดหานะ
เออแม่น
ตกใจเลย
เจ็ดหาครับว่าแม่นสองหากับเจ็ดหาเด้อครับแต่เลขหาชัดเจนเลยครับท่านผู้ชม เนาะ
เดี๋ยวนะเออ
นี่ครับ
แน่มึงเออ เจ็ดหาหรือสองหา
ครับอยู่ตรงรอยพุทธบาทนี่ครับ รอยเท้าของ พระพุทธเจ้านี่ครับ
เป็นไอ้ห้อยจอมปลวกวะ
ห้อยจอมปลวกจอมปลวก ครับท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งครับ
แต่บ่เจ็ด บ่เจ็ดหากับสองหาเนาะ
แม่นแม่น
เจ็ดสามได้บ่ เป็นเจ็ดสามได้บ่
บ่ได้เพราะว่าเพราะว่าเลขหาชัดเจนเลย แต่เลขตัวข้างหน้านี่สามหาบ่นี่นี่มันคล้ายเลขสามแล้วก็ เลขสองแล้วก็เลขเจ็ด เนาะ
อืม
เลขสามก็มีส่วน
แต่ทีนี้คือถ้าบอเจ็ดหา
แต่เลขหาหาแม่นเจ็ดหาก็ได้สามหาก็ได้ครับ
กับสองหา เออ
นี่ครับ
สองหาก็ได้บ่
สองหาก็
บ่ส่งเป็นเลขสองเนาะ
บ่เออบ่ส่งปานใดครับ เลขสองอะแต่สามหากับเจ็ดหานี่ส่งอยู่ครับท่านผู้ชม
อืม
พิจารณาเบิ่งครับ
โอเคครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะครับ
เจ็ดห้าสามห้า
ครับเบิ่งเพื่อเป็นความบันเทิงครับ
ครับผมอันนี้คือชัดเจ๋วเลยนี่หยิบออกอีกบอดีๆนี่เด้อเนี่ย
เลขใด
เดี๋ยวขออนุญาตว่างครับเห็นปะ เห็นข้างล่างปะเจ็ดแปดหก
แปดหกครับ
หกศูนย์สอง
แปดแปดหกเอาเจ็ดแปดหกครับแต่เลขหลังเนาะแล้วก็หกศูนย์สอง
เออเลขสิมาบ่นี่เจ็ดแปดหกกับหกศูนย์สองเนาะเอาแค่นี้เนาะ
อืม
เอาเพราะว่าที่เคยสังเกตมาแต่เห็นเลขตัวใดออกเลขตัวนั้นนะสิมาดีบ่นี่หกศูนย์สอง
เดี๋ยววันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
อืมลองพิจารณาดูนะครับเด้อ
เจ็ดแปดหกหกศูนย์สองครับ เลขท้ายสามตัวสำหรับตัวเลขเนาะครับท่านผู้ชมอ่าที่ผมทายนี่ก็คืออยู่บริเวณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์รอยพระพุทธบาทนะครับครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับเพื่อมีโชคมีลาภครับงวดวันที่หนึ่งหนึ่งกันยายนพศสองร้อยหกสิบสี่ครับตัวเลขที่จะที่ว่านี่คืออยู่บริเวณอ่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์รอบๆรอยพระพุทธบาทนะครับ